เราก็มาถึงแล้วครับเกาะช้างเฟอร์รี่นะครับทางเข้านะครับ ตรงนี้เลยนะ เข้าไปแล้วนะครับ เราต้องไปจ่าย ค่าข้ามเรือนะครับ สวัสดีครับทุกคนณกินที่ออนทัวร์ก็จะพาไปเที่ยวที่เกาะช้างนะครับวันนี้ก็จะมา ข้ามเรือที่ ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับ จะมาอัปเดตค่าบริการในการ เราข้ามไปฝั่งเกาะช้างนะครับ รถยนต์นะครับ120 บาทต่อคันนะครับแล้วก็ คนก็80 บาทต่อคนนะครับ ผมจะไปเที่ยวที่ เกาะช้างฝั่งขวามือนะครับ ผมจะเดินทางไปที่ Forest Beach Camping นะครับเป็นจุดกางเต็นท์นะครับติดทะเลนะครับ ค่าบริการ250 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ และผมจะให้ดูบรรยากาศในการเราขับรถขึ้นเรือและ ลงเรือด้วยนะครับ ถนนไปทางขวามือของเกาะช้างนะครับถือว่าเป็นถนนที่ ลำบากเหมือนกันนะครับขึ้นลง แบบทางชันอยู่นะครับใครที่ไปเที่ยวฝั่งขวามือก็ ระมัดระวังนะครับในการขับรถนะครับ ก็บอกนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวนะครับเกาะช้างนะครับ การใช้เวลาในการข้ามฝั่งนะครับก็ใช้เวลาประมาณ30 นาทีได้นะครับ เราไม่ต้องเป็น ห่วงนะครับเรื่องเกี่ยวกับเราจะข้ามฝั่งไปเกาะช้างว่าใช้เวลานานขนาดไหนครับเนื่องจากว่าเรือเฟอร์รี่ มีจำนวนเยอะครับผมก็รอในการต่อคิวในการจะขึ้นเรือก็ไม่นานนะครับเพราะว่าเรือมันเหมือนกับเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาครับ ครับผมในการจัด รถขึ้นเรือครับจะมีเจ้าหน้าที่จัด คิวให้นะครับเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับเป็นคิวนะครับไม่ต้องห่วงว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่จัดบริการอย่างดีครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับ ถือว่า มีมาตรฐานในการจัดระเบียบ รถขึ้นเรือมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ และก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ครับเอารถขึ้นบนเรือเรียบร้อยจอดเรียบร้อยก็ ดับรถไว้นะครับไม่ควรนั่งอยู่ ในรถนะครับเราควรจะออกจากรถไปเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็เหมือนเป็นกับดักของเรานะครับกับดัก เกิดให้เกิดอันตรายครับไม่ต้องห่วงครับบนเรือมีเชือก ชูชีพเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จอดรถเรียบร้อยเราก็ขึ้นไปบนชั้น2และชั้น3นะครับไปนั่งเล่นข้างบนนะครับ ครับผมก็ขึ้นเรือเรียบร้อยครับตัวบรรยากาศตอนรถขึ้นเรือนะครับ เป็นประมาณนี้นะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับขึ้นเรือมาเนี่ยครับก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนครับ มันมีห้องพักผู้โดยสารนะครับ ชั้นเลย เขาจะมีเชือกชูชีพให้นะครับเนี่ย นี่ก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ ร้านอาหาร เป็นร้านค้าเล็กใน เรือเฟอร์รี่นะครับ ที่เรือข้ามฝั่งนะครับ ชูชีพมีพร้อมนะครับ เราไปดาดฟ้าดีกว่าครับ มีทั้งหมด3ชั้นนะครับ ชั้นบนสุด ชั้นบนสุดจะเห็นวิวนะครับวิวหมดเลย เราไปดูด้านหน้า เต็มแล้วครับ นี่ครับ ด้านหน้า อันนี้คือเรือที่เพิ่งมาถึงนะครับ นี่เรือกำลังจะออกนะครับ ในท่าเรือนะครับ ฝั่งเกาะจังหวัดตราดนะครับออกแล้วครับ บ๊ายบายจังหวัดตราดครับเดี๋ยวเราไปที่เกาะช้างกันครับ บรรยากาศนะครับ มาแล้ว วิวดูวิวนะ เราก็กำลังขึ้นจากเรือไปเกาะช้างนะครับ ก็เดินทางประมาณ 30 นาทีได้นะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ มาเรื่อยนะครับ ถือว่าปลอดภัยครับ เดี๋ยวจะไปที่ Forest Beach นะครับ บนเกาะช้างครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ Forest Beach ครับ เจอกันครับ
เลี้ยวขวาทำไมมันเขียนเลี้ยวซ้าย มันจะมีทางโค้งหักศอก
ชม บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบภูเขาเนาะแอนเนาะ
ใช่ ป่า
ป่า ที่พักเราก็จะติดเราไปกางเต็นท์แล้วก็ ติดทะเลเลย เข้าป่า
อืม ดิ
ไปเรื่อยๆ
นั่นไงมีรถจอดแล้ว อาจจะใช่ละป่าจริงๆ หรือว่านั่งกลางอยู่ป่า <laughs> เขากำลังไป
ท่ามกลางธรรมชาติ
นี่ไงเขาเต็นท์นอนเขากลางกันยังไง
ใช่
อันเรนไปติดต่อเขาแล้วมั้ง
เราสายแคมปิ้ง นี่ไง เขาจอดอยู่นั่นไง
ใครเขาเรวัตน่ะนะนั่นไง
เขา
รถเขาเพิ่งมาถึงเหมือนกันไหนว่าเขาไปติดต่ออะไร
ยังไง ก็จอดยังไง
เอออ๋อนี่มั้งบังกะโลก็อยู่นี่มั้ง
กลางตรงไหน
จักเขาแล้ว เขากลางไปหมดละ เดี๋ยวดูที่กลางเราเลยกลางตรงไหน ฮะ
ไม่ใช่แล้วพอมาถึงเสร็จเราก็ต้องไป เช็คอินก่อนนะครับเราไปจ่ายค่า บริการก่อน บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เหมือนอยู่ในป่านะครับ ป่าติดทะเล บรรยากาศดีครับ เราก็ต้องไปจ่ายค่า เสียให้ก่อน นี่ครับจุด บริการนะครับจ่ายค่า ต่างๆจุด3,000นะ เรวัตคนเท่าไหร่เพื่อน
สี่
นี่คน
เป็นเต็นท์ไหนบ้างคะ
เต็นท์ไหนหมายถึง
เต็นท์ หมายถึงแบบว่าอีกเต็นท์หนึ่งคือเรา
อ๋อเอาเต็นท์มาเองทั้งสองนั้นเลย
อีกเต็นท์ได้จองเป็นชื่อคนอื่นไหมคะหรือว่าจอง
ไม่ครับชื่อผมครับสองเต็นท์เลย
โอเคได้ค่ะคุณเรวัตเรื่องสุวรรณ
คนเลยวัด
ท่านเป็น สี่ท่านสองคืนนะคะ
สองคืนครับ
250คูณสี่
อ๋อ
สองคืนก็จะเป็น2,600
คืนละ200ต่อเต็นท์
เท่าไหร่นะ
2,000
ทำไม2,000อ่ะ
คนละ250 บาท
อ๋อคนละ 200
ลด 250
คนละ250บาท
ก็เป็น 2,000
ต่อหนึ่งคืนนะคะ250 บาทต่อท่านคูณ
คูณสี่
สี่เท่ากับ1,000 บาทถ้าสองคืนก็
อ่า 2,000
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่าวะ
ถูก คณิตศาสตร์เกรด4นะครับ ถูกต้องแล้วน้องเขาพูดต้องแล้ว
5,000สองคืนสองคืน
ไม่มีแอร์ไม่มีอะไร
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
แพงอยู่วะ
<laughs>
อันนี้จะเป็นคืนละ250คนละ250
สถานที่ท่องเที่ยว
บาทต่อคืน
ครับ คืนละ500 4,000 2,000
ถูกแล้ว
ถูกก็ถูกแหละถูกยังไงก็จ่ายแล้วนี่
มันก็ ไม่ใช่ก็ถูกแล้วว่าเนี้ยแล้วที่รีสอร์ทนี้มีบริการไปดำน้ำไหมครับหรือยังไงครับ
ดำน้ำต้องจองเป็นวันต่อวันนะคะอันนี้
วันต่อวัน
ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็จองพรุ่งนี้ไง
ถ้าจะจองถ้าจะลูกค้าจะไปพรุ่งนี้ก็จองเป็นวันนี้
อ๋อถาม วันนี้
ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทของเราจะ นี่ค่ะ
คิดเป็นค่าบริการยังไงครับเนี่ย
ของ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ท1,200 บาทต่อท่านค่ะถ้าเป็นเรือไม้900 บาทต่อท่าน
1,900 บาทต่อท่าน
ใช่ค่ะอันนี้
จะไปทั้งหมด 4เกาะเลยใช่ไหม
ไปถ้าเป็นเรือไม้ไปห้าเกาะค่ะ
5เกาะ
ถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทไปแค่2-3เกาะต่อวันเราต้องเช็คอีกทีว่าพรุ่งนี้เขาไปที่ไหนยังไงแล้วแต่สภาพอากาศ
อ๋อแล้วมีไอ้ที่ว่าเรือไม้มีเขาบอกว่ามีอาหาร
มีค่ะถ้าเป็นเรือไม้ตั้งแต่ทิป9
เลี้ยง
โมงถึงบ่าย 3 ครึ่ง มีอาหารเที่ยงให้เป็นบุฟเฟ่ต์
อ๋อ เป็นรูป เกาะช้างเรียบร้อยแล้วก็เรามาหาข้อมูลในการจะไปดำน้ำนะครับดำน้ำ5เกาะนะครับ ค่าบริการก็ที่รีสอร์ท900 บาทนะครับถ้าเราไปติดต่อที่ บริษัทนำเที่ยวก็น่าจะประมาณ800 บาทนะครับสปีดโบ๊ทนี่ก็ 1,200 บาทที่รีสอร์ทนะครับถ้าเราไปติดต่อที่บริษัทในนำเที่ยวก็ ราคา 1,000 บาทครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ช้างครับอากาศดีมากครับแดดแรง ทะเลสวยครับน้ำใสครับ ตอนนี้กำลังกางเต็นท์กันนะครับ นี่ครับ นี่เต็นท์ผมนะครับ ตอนนี้กำลังกางอยู่ เพราะเต็นท์อันนี้มันกางคนเดียวนะครับกางหลายคนไม่ได้ มันจะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ผมอยู่เฉยๆดีที่สุดแล้วครับ อันนี้อีกเต็นท์หนึ่งครับ อันนี้ไม่ใช่ระบบดิจิตอลนะครับ เพราะเต็นท์ผมเป็นระบบดิจิตอลก็กางสองคนมันจะมี ระบบ เสียงแทรกเข้ามานะครับ ต้องปล่อยเพื่อนกางแล้วก็ภรรยากางนะครับ สู้ๆนะครับผมให้กำลังใจ
ไม่ได้กลางนาน
ลมแรงลมแรง
ลมแรงครับช่วงนี้
เออไปปักสมอก่อน
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ปักสมอก่อนไหมมันจับไม่อยู่นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปกางเต็นท์ก่อนนะครับบรรยากาศที่เกาะช้างครับผมขึ้นจากเรือเฟอร์รี่นะครับมาฝั่ง ขวามือนะครับขับมาจนสุดหาดนะครับเป็น Forest Beach นะครับแคมปิ้งนะครับเป็นชายหาดที่สามารถกางเต็นท์ได้นะแล้วก็มีรีสอร์ทด้วยนะครับก็มีพื้นที่กว้างขวางครับ บรรยากาศทะเลก็ อย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ช่วงเย็นๆนะครับ นี่ลานกางเต็นท์นะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวก็กางเต็นท์เต็มแล้ว อันนี้โซนกางเต็นท์นะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นคือเป็นรีสอร์ทนะครับเป็น ห้องพักนะครับตรงจุดนี้ระหว่างจุดนี้ จุดนี้เลยนะฮะ ออกมาเรื่อยนะอันนี้เป็นโซนกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับนี่ลานกางเต็นท์นะครับดูนะครับ อันนี้คือหน้าหาดนะครับ ตรงลานกางเต็นท์นะครับ ก็เป็นทะเลนะฮะ เล่นน้ำได้เลยครับแล้วก็กางเต็นท์ไปด้วยนะ คาแคมป์ก็มานะครับเนี่ย กางเต็นท์ นะ แคมปิ้งครับสนุกสนานนะครับ เด็กๆก็เล่นน้ำเล่นทรายตรงหน้าหาดเลยนะครับ นี่ครับรถคาแคปนะครับจอดเลยข้างหน้าหาดเลยนะครับนี่ ด้านหน้าเลยนะครับ ใครที่มาก็มาแบบสไตล์แคมปิ้งก็ Forest Beach Camping นะครับ กางเต็นท์ตรงหน้าชายหาดเลยนะครับเกาะช้างนะครับ เป็นหาดสุดท้ายนะที่เขาพูดมาเป็นหาดสุดท้ายนะ ไปชมบรรยากาศตรงบริเวณผมกางเต็นท์นะครับ พาชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็ เนี่ยรถ คาแคมป์นะ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ เย็นๆนะฮะ กลางวันก็ร้อนหน่อยครับตามสภาพนะของ ประเทศไทยนะมันร้อนอยู่แล้วนะ ลานกว้างนะ แต่ก็ใครมาช้าก็หาที่กางเต็นท์ยากไปหน่อยนะครับ ต้องมาเร็วๆหน่อยนะ จะได้พื้นที่ที่ ใต้ต้นไม้ครับถ้ามาช้าก็ กลางแจ้งนะร้อนๆนี่บริเวณอาหารเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวสักพักผมถ่ายวิวให้ผู้คนให้ ทุกคนดูแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะคงจะเล่นน้ำนะ ในเต็นท์ผมนะครับ เต็นท์ผมแล้วก็เต็นท์เพื่อนนะครับมาด้วยกัน สักพักคงก็จะชวนเล่นน้ำแล้วเนี่ย เป็นไงครับผมทักทายหน่อยบกไม้มือหน่อย
สักพักสักพัก
ฮะ
สักพักจะโดดน้ำแล้ว น้ำอะไรน้ำเกาะช้างเค็มมาก
เจ็บมากเหรอถนนเป็นไงครับ ถนนเป็นไงถนน
จะโดดกูด้วยกูไปกลางที่อะไรที่ปลาย
ไป โอเคโอเค เดี๋ยวผมชมวิวก่อนเดี๋ยวผมเล่นน้ำแล้ว นี่คาแคปนะครับจุดกางเต็นท์นะเนี่ยยาวถึงนี้เลยเดี๋ยวไปถึงจนสุดหาดนะเดี๋ยวผมจะ พาเดินชมเที่ยวชายหาดนะ นี่ฮะเกาะนะพรุ่งนี้ผมก็จะไปดำน้ำนะครับ ดำน้ำทริป5เกาะนะครับในราคาคนละ คนละ900 บาทนะครับคนละ900 บาท แล้วก็มีอาหารกลางวันครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับเดินไปเรื่อยๆ หาดยาวนะครับ อย่าหาดเยอะเลยนะครับ ชมวิวกันนะครับ อันนี้เป็นนี่สุดเขตแล้วครับ แล้วว่าเขตกางเต็นท์หมดแล้วนะ ประมาณ200 เมตรได้นะครับจุดกางเต็นท์นะแล้วที่เหลือก็จะเป็นรีสอร์ทแล้วเป็น ที่พักแล้วครับ ดูบรรยากาศ ข้างในเขาก็ร่มรื่นนะ อย่างนี้เลย ท่องเที่ยวก็ต่างชาติก็มา อาบแดดนะครับตอนเราสู้แดดไม่ไหวนะ อันนี้น่าจะเป็นเมสเซจนะครับหรือว่านวดนะครับ ใครที่เมื่อยก็มานวดได้นะ ชิงช้านะ ยาวไปนู่นเลยครับเดินไปสุดเลย นะครับ ดูเราจะเดินกลับนะครับ นี่ เล่นน้ำกันนะครับ อันนี้จุดบริเวณนะครับใครที่ต้องการที่จะไปดำน้ำก็เข้ามา ตอน 8:30 น.ก็มารวมตัวตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมีสปีดโบ๊ทมารับครับเราขึ้นเรือ จะมีเรทราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นเรือไม้นะครับ800 บาทต่อคนนะครับ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทก็ 1,200 บาท ต่อคนนะครับแต่ว่าเป็นเรือไม้นี้มี บุฟเฟ่อาหารเที่ยงครับของแต่ก็ทริปจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น นะครับ แล้วก็กลับนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสปีดโบ๊ทก็ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ เลยครับไปเลย เลยเลยครับ โอ้หิน
หินนะเว้ย
เยอะ
เชื่อที่
หินเยอะ
เออ
ไม่รู้เห็นไม่เห็นไม่รู้ตอนเนี้ย ลงมาแล้วครับ โอ้
สบายตัว
สบายตัว
อุ้ยทำไมน้ำทะเลมันร้อนอ่ะ
เล่นน้ำกันนะครับ น้ำทะเลก็ที่เกาะช้าง ระวังระวัง
เออหินเยอะ
เล่นน้ำทะเล
อย่าเดินไม่ดีอย่าเหยียบได้
ครับผม ทะเลเกาะช้างครับหินเยอะไปหน่อยหินเยอะนิดนึงครับ แต่ก็ได้นะครับเนี่ย สนุกสนาน นู่นอ่ะผมอยากเดินไปตรงจุดนู้นอ่ะแต่ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนู่นที่เห็นนะคลื่นนะครับ โอ้เดี๋ยวครับตรงนั้นเลยนะครับ อยากเดินไปนะครับ ตรงนู้นนะจุดนู้นนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสันหินนะ ตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วครับ มันไม่กล้าเดินครับ เพราะว่ากลัวไปเตะหินครับสะดุดหิน อาจจะเกิดอันตรายครับ ตรงนี้ก็ ตอนที่น้ำลงก็จะเห็นสันหินนะฮะเห็นก้อนหินด้านล่างเราก็สามารถเดินไปได้นะตอนนี้เราเดินไม่ได้ละ เพราะหิน เริ่ม ไม่เห็นแล้วเรามองไปอาจเหยียบหินนะฮะ เล่นได้ประมาณนี้นะ เนี่ยเกาะช้างครับที่นี่เกาะช้างครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับมี การแสดงจิตรกรรมกระบองไฟนะครับที่หน้า รีสอร์ทนะครับ การแสดงกระบองไฟนี้ก็ ไม่มีทุกวันนะครับแล้วแต่วันนะครับที่ทางรีสอร์ทเขาจัดหรือไปจ้าง มาโชว์นะครับ เป็นการแสดงกระบองไฟที่ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ในการบรรยากาศ ติดชายทะเลนะครับ นี่ละสวย
สวย ขอแรงๆตอนจบ ได้ไหม โอ้ The fire so long Wonderful ค่ะ thank you from พี่ชาย
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่เกาะช้าง เป็นบรรยากาศดีมากครับดูตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ก็ คลื่นทะเลที่ ใสสะอาดมากเลยนะครับนี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ่ายดูบรรยากาศตอนเช้านะครับนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นี่ครับที่ฝั่งที่กางเต็นท์นะครับ และตรงข้ามก็เป็นทะเลนะครับ นะครับผม คลิปนี้ที่เกาะช้างคงมีแค่นี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้นะกินเที่ยวด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันดำน้ำ5เกาะที่เกาะช้างครับ สวัสดีครับผม